เด็กสาวพิการทางปัญญาโดนบังคับให้กินยาสลบและบังคับให้ดื่มน้ำผลไม้ พี่สาวอินเอรีบเข้าไป เมื่อเห็นอย่างนั้น อินเอก็หยิบไขควงแทงเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาก็ต่อต้านแต่เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเธอ อินเอแทงเข้าตาเขาด้วยไขควง แต่เขาเป็นนักการเมืองในเกาหลี อินเอจึงถูกขังในคุก ไม่กี่ปีต่อมา เธอได้รับการปล่อยตัว เมื่ออินเฮรู้ว่าพี่สาวได้รับการปล่อยตัวจากคุกในวันนี้ ก็ยืนรอเธออยู่หน้าบ้าน ระหว่างทานอาหาร อึนเฮบอกพี่สาวของเธอว่าเธอไม่ต้องการไปโรงเรียนอีก ตอนที่อินเอไม่อยู่บ้านหลายปี น้องสาวของเธอมักถูกเพื่อนร่วมชั้นรังแกที่โรงเรียนเสมอ อินเอนึกว่าน้องสาวแค่ไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว แต่เธอไม่รู้ว่าทุกวันที่น้องไปโรงเรียนเป็นเหมือนฝันร้าย เช้าวันรุ่งขึ้น อึนเฮให้ของขวัญพี่สาวของเธอ เป็นชุดสีแดงและรองเท้าส้นสูงสีแดง ถึงตอนเย็น อินเอเตรียมโต๊ะอาหารอร่อยๆ แต่เธอไม่เห็นน้องสาวของเธอกลับมาจากโรงเรียน เหมือนว่าเธอหายตัวไป อินเอเริ่มกลัวและไปหาเธอทุกที่ แต่ก็ยังหาเธอไม่เจอ อินเอจึงกลับบ้านเพื่อรออึนเฮต่อไป เช้าวันที่สองอินเอยังไม่เจอน้องสาวของเธอ เธอตัดสินใจไปโรงเรียน แต่ในชั้นเรียน อึนเฮก็ไม่อยู่ที่นั่นด้วย เมื่ออินเอหันไปเตรียมจะกลับไป มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งวิ่งออกไปเพื่อหยุดเธอ เขาเอาโทรศัพท์ให้อินเอดู ในโทรศัพท์ก็คือฉากน้องสาวของเธอถูกถอดเสื้อผ้า ถูกนักเรียนรังแก ทำให้หัวใจของเธอปวดร้าวจนพูดอะไรไม่ออก ในที่สุดเธอก็เข้าใจว่าทำไมน้องสาวของเธอถึงไม่ชอบไปโรงเรียน อินเอไปหาคนที่รังแกอึนเฮ ตบมันยังน้อยไป หลังจากนั้นนางนั่นก็พาอินเอไปบ้านของไอ้บ้าอีกคน ทันทีที่อินเอเข้ามา เธอเตะมัน จากนั้นใช้ปลายแหลมของร่มชี้ไปที่คอของมัน ถูกข่มขู่ เขาสารภาพทุกอย่าง หลังจากที่น้องสาวของเธอโดนรังแก พวกเขาก็ใช้เธอเป็นเครื่องมือในการหาเงิน โดยเริ่มแรกจะออนไลน์เพื่อค้นหาคนที่มีความต้องการ จากนั้นจึงปล่อยให้อึนเฮและเขาไปที่โรงแรม อึนเฮก็ส่งข้อความไปอย่างลับๆเพื่อส่งหมายเลขห้อง หลังจากนั้นผู้คนก็มาทุบตีและเรียกร้องค่าชดเชย ในตอนแรก พวกเขายังได้รับเงินพอสมควร จากนั้นเขาก็เจอกับพวกอันธพาล ไม่เพียงแต่จะโกงเงินไม่ได้เท่านั้น แต่ยังถูกทุบตีด้วย แม้แต่อึนเฮก็ยังถูกเขาจับตัวไป เขาทิ้งนามบัตรไว้เพื่อบังคับพวกเขานำเงินมาเรียกค่าไถ่ตามที่อยู่ในนามบัตรนั้น อินเอไปที่บริษัทเพื่อหาคนนั้น แต่มีรุ่นน้องเพียงคนเดียวในบ้าน หลังจากถูกทุบตีจากปากของเขา อินเอรู้รถของชายคนนั้น อิงตามสถานที่และหมายเลขป้ายทะเบียน อินเอได้พบรถคันนี้แล้ว เธออดทนรอเขา ไม่นานตามที่คาดไว้ เขาก็ขับรถออกไป อินเอก็ตามมา เมื่อไปถึงที่ที่ไม่มีคน เธอเหยียบคันเร่งแล้วชนเข้ากับรถของเขา เขายังไม่ทันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อินเอไปเปิดประตูรถและใช้กระบองไฟฟ้าทำให้เขาสลบไป รอจนตื่นก็พบว่ามีคนเอาเชือกผูกคอเขาไว้ อินเอถามเขาว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน เขาบอกว่าเขาขายให้เจ้าของอันธพาล อินเอก็โกรธมาก รัดเชือกไว้แน่นกว่าเดิม รถเสียการควบคุม ชนเข้ากับสิ่งกีดขวางริมถนน ทั้งสองต่อสู้กันอยู่พักหนึ่ง เขาคือผู้ชายที่แข็งแกร่งกว่า แต่อินเอก็ไม่แพ้ เธอเป็นบอดี้การ์ดมืออาชีพด้วย เสียงกระดูกหักไม่หยุดเขาสลบไปอีกครั้ง จากนั้นอินเอก็เอาเขาไว้ท้ายรถ สืบผ่านทางโทรศัพท์ อินเอเจอที่อยู่ของผู้ชายคนนั้น เธอเดินตามที่อยู่นั้นเพื่อไปที่นั่นแต่ก็สายไปหนึ่งก้าวแล้ว น้องสาวถูกคนเอาเงินมาแล้วเอาตัวไปแล้ว พอเธอได้ยินก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เธอก็ตีเขาเพื่อคลายความโกรธ ปรากฏว่าหลังจากที่ซื้อน้องสาวของเธอ เขาค้นพบว่าอึนเฮปัญญาอ่อน แล้วยังโดนกัดเธอ ดังนั้นจึงบังคับให้อึนเฮโทรหาครอบครัวของเธอเพื่อนำเงินมาเรียกค่าไถ่ แต่เมื่อโทรมาหาที่บ้าน อินเอก็ยังตามหาเธออยู่ข้างนอก เลยไม่มีใครรับสาย น้องสาวโทรไปเบอร์อื่น เจ้าของบอกว่ามันคือหมายเลขโทรศัพท์ของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง คนรับเป็นลุงวัยกลาง จากนั้นชายในชุดสูทก็มาถึง เขานำเงินมาและพาอึนเฮไปซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้คือบ้านก่อนที่พี่สาวจะย้ายออกไป อึนเฮเคยมาที่นี่เพื่อซื้อของ พออินเอเข้ามา เขาก็นึกว่าอินเอจะแบล็กเมล์เขา จากนั้นเขาก็บอกว่าอึนเฮได้ล่อลวงเขา ฟังแล้วอินเอก็ไม่เบามืออีกต่อไป เธอทุบหัวเขาบนโต๊ะ แล้วหักนิ้วมือของเขา แล้วเดินไปที่ประตู ใช้ประตูหนีบมือเขา หลังจากเจ็บปวดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็พูดความจริงออกมา ปรากฏว่าเมื่อ3 ปีที่แล้ว เมื่อเขาเห็นอึนเฮปัญญาอ่อน ไอ้สารแล้วนี้ได้ทำร้ายเธอ เขายังชวนเจ้าของร้านซ่อมรถมาด้วย เมื่อเขารับสาย เขาคิดว่ามีใครบางคนกำลังแบล็กเมล์พวกเขา เขาจึงโทรหาเจ้าของร้านซ่อมรถทันที ฟังแค่นี้ในใจของเอเจ็บปวดมาก เธอจะทำให้ไอ้พวกนี้ต้องชดใช้ เธอรีบขับรถไปร้านซ่อมรถนั้น เธอลงจากรถ สวมรองเท้าส้นสูง มือถือค้อนขนาดใหญ่ ไปที่หน้าคนซ่อมรถ แล้วตีหนึ่งครั้ง เสียงกรีดร้องเหมือนหมูถูกเจาะเลือดดังขึ้น แขนของชายคนนั้นเจ็บมากจนทำให้เขาต้องพูดความจริงออกมา ปรากฏว่าเมื่อ3 ปีที่แล้ว เมื่อสมาชิกสภาคนหนึ่งไปที่ซ่อมรถของเขา ตอนนั้นเขากำลังทำร้ายอึนเฮในรถ เมื่อเขาพบว่าชุดชั้นในของอึนเฮถูกทิ้งในรถ ทำให้เกิดความสงสัยขึ้น ในปีนั้น ตอนที่เขากำลังจะลงมือกับอึนเฮ อินเอก็วิ่งมาทันเวลา เธอใช้ไขควงแทงขาข้างหนึ่งของเขา ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาตามหาพี่น้องสองคนอยู่เสมอ เมื่อช่างซ่อมรถรู้เบาะแสของพี่น้องสองคน เขาบอกกับสมาชิกสภาผู้นั้น ฟังถึงนี้ เธอทนไม่ไหวแล้ว เธอปล่อยให้รถตกลงมา เธอรู้ว่าถ้าน้องสาวอยู่ในมือเขา น้องคงเจอเรื่องร้ายมากมาย อินเอมองปืนในรถ เธอตัดสินใจแล้ว เธอต้องจัดการกับความยุ่งเหยิงนี้ อินเอขับรถไปที่บ้านของสมาชิกสภาคนนั้น เมื่อเธอไปถึงบ้านเขา เธอก็ถูกบอดี้การ์ดหยุดไว้ เธอจัดการกับขยะพวกนี้อย่างรวดเร็ว อินเอชี้ปืนไปที่หน้าผากเขาเพื่อข่มขู่ให้ปล่อยน้องสาว แต่เขาก็ดื้อรั้นมาก เขาหลบได้ จากนั้นบอดี้การ์ดก็วิ่งเข้ามาล้อมอินเออีก สมาชิกสภาก็รีบวิ่งไปที่รถแล้ววิ่งหนีไป ทันทีที่เขาไป อินเอเขาก็จัดการกับกลุ่มนี้เสร็จแล้วเธอรีบไล่ตามเขาไปบนท้องถนนรถสองคันเร่งเร็วมากอินเอเหยียบคันเร่งเร็วขึ้นเธอพุ่งชนรถของเขาแล้วถอยกลับไปยิงเขาในที่สุดรถของเขาชนรถของเธอที่ข้างถนนและหลบหนีได้อย่างรวดเร็วเขาโทรเพื่อรวบรวมลูกน้องของเขาเขากำลังจะจัดการพี่น้องอินเอในตอนเย็นทุกคนพร้อมแล้วอินเอก็ขับรถไปที่นั่นเธอชนพวกเขาด้วยรถของเธอแม้ว่าศัตรูจะมีคนมากมายแต่เพื่อช่วยน้องสาวของเธออินเอจะต่อสู้ให้ถึงที่สุดชุดสีแดงผสมกับสีเลือดอินเอถูกคนหนึ่งตีด้วยไม้เท้าจากด้านหลังเธอล้มลงกับพื้นแต่เห็นน้องสาวของเธอถูกจับอยู่ในห้องอินเอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากน้องสาวของเธอเธอจึงลุกขึ้นต่อสู้อีกครั้งน้องสาวของเธอคือความหวังเดียวในชีวิตของเธอแม้ว่าจะต้องตายเธอก็ต้องช่วยชีวิตน้องเธอให้ได้หลังจากจัดการคนเหล่านั้นอินเอก็บุกเข้ามาในห้องเธอถูกไอ้สารเลวนั้นโจมตีทั้งสองเริ่มต่อสู้แต่ตอนนี้อินเอก็เหนื่อยแล้วไอ้สารเลวหยิบมีดขึ้นมาจากพื้นแล้วแทงไปที่อินเอแต่ความสามารถการต่อสู้ของนางยังแข็งแกร่งนางตีเขาล้มลงกับพื้นเธอแทนน้องสาวแก้แค้นทุกอย่างแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วแต่อินเอก็ยังไม่หยุดได้ยินเสียงน้องสาวอินเอก็หยุดมือในที่สุดอินเอก็พาอึนเฮออกจากเมืองนี้สองพี่น้องเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ทุกคนจะมีพี่สาวคอยปกป้องอยู่เคียงข้างแต่ควรพยายามให้ดีที่สุดเพื่อปกป้องคนที่คุณรัก